And I come back.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
I ain't see.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม carxdriftracing2 แล้วตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับผม CoNela นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีน้องๆเนี่ยเรียกร้องมาบอกให้พี่ช่วยเอา Toyota AE86 ไป drift ชิวๆให้ดูหน่อย คลิปนี้จัดไปครับท่านผู้ชมสำหรับ Toyota AE86 หรือชื่อที่เราคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนั้นมีชื่อว่ารถส่งเต้าหู้ในตำนานนั่นเองนะครับ ก็ในเกมนี้จะเป็นรถ tier 1นะครับเผื่อบางคนเนี่ยเข้ามาเล่นใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้ว่า Toyota AE86 เนี่ยมันเป็นรถระดับ1นะครับ ก็ราคาเนี่ยซึ่งไม่มีราคา <laughs> ไม่มีราคาคือเราเข้าเกมมามันให้เป็นรถเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ถามว่ามันดีไหมคันนี้มันก็ดีนะถ้าจูนดีๆมัน drift ดีนะครับ อย่างเช่นเซตจูนที่ผมจะมา drift ให้ท่านผู้ชมดูในวันนี้คือผมได้ทำการจูนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและหลังจากการอัปเดตล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมว่ารถเนี่ยมันจะไม่แรงเพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนเครื่องยนต์ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ซึ่งปกติ ae86 แรงม้าอัพเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 370 แรงม้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเครื่องนี่โอ้โหท่านผู้ชมดูดิเดี๋ยวผมให้เข้าไปดู ครับหลังจากเราเปลี่ยนเครื่องแล้วนะครับ แรงม้านี่จะพุ่งขึ้นเป็น 700 แรงม้า โคตรเยอะ แล้วถามว่าต้องหามาจากไหนเครื่องเนี่ย ก็ผมอยากจะตอบท่านผู้ชมว่าถ้าคนไม่มีตังก็ฝันเอานะครับ คือแพงชิบหายครับ ต้องใช้ตังค์ซื้อกล่องละ100 200เพื่อเปิดสุ่มเอาเครื่องยนต์ คือประเด็นคือมันต้องสุ่มเลยนะ ไม่สามารถเลือกได้โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบแพงจัดแพงจัดเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าซื้อมาแล้วคุ้มไหมมันก็คุ้มนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดให้ท่านผู้ชมฟังนั่นก็คือมันมีด่านใหม่มาอีกด่านหนึ่งซึ่งเมื่อวานผมก็ไม่ได้พูดให้ท่านผู้ชมดูในคลิปที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ซึ่ง คลิปนี้ผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆด้วยนะครับผมอาจจะข้อมูลไม่แน่นข้อมูลไม่ถึงก็ขอโทษท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับ ในคลิปนี้ถามว่าจะไป drift ด่านไหมท่านผู้ชมดูไหมก็ไม่ drift นะครับก็ยังไม่เล่นไม่เก่งเลยคือต้องใช้เวลาฝึกอีกสักนิดนึงสำหรับวันนี้ที่จะมา drift ชิวๆในวันนี้ก็จะ drift ด่านธรรมดาพอแล้วโอเคนะครับท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมก็ช่วยกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป drift ชิวๆกันเลยครับทุกคน มาครับท่านผู้ชมครับด่านแรกที่เราจะมา drift ในวันนี้มีชื่อว่ามิลตันไรท์เองนะครับ โอเคบางคนนี้ก็อาจจะยังไม่เคยเห็น ผมเอา ae86 มา drift ในด่านแบบนี้นะครับ โอเคผมก็ไม่การันตีคะแนน R1 นะ คือก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยทดสอบ คือไม่เคยทดสอบจริงๆนะครับ นี่คือการที่ผมเอา ae86 มาเล่นสดๆให้ท่านผู้ชมดูเลยนะนี่คือครั้งแรกที่ผมเอา ae86 มา drift ด่านนี้เลยนะ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะอันนี้ผมพูดความจริงเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้มันจะได้คะแนน R1 หรือเปล่าก็ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำให้เต็มที่ทำไมในเมื่อชื่อรายการเราชื่อว่า drift ชิวๆก็ควรจะชิวๆใช่ไหม แต่ผมก็จะทำให้เต็มที่เท่าที่ผมทำได้เลยครับผู้ชม ก็อาจจะมีผิดพลาดหน่อยเพราะว่าผมต้องเล่นไปพูดไปก็ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้มาที่นี้ด้วยนะครับ โอ้ยเกือบหลุด แม่เมื่อกี้ถ้าหลุดออกไปข้างถนนคือเสียคูณ5เฮ้ยมันเอาเรื่องอยู่นะ มาถึงตรงนี้ได้คะแนน 16,000 ธรรมดาที่ไหนครับ สำหรับใครที่สนใจเซจูนก็เดี๋ยวผมจะลงขายไว้ให้ในเวิร์กช็อปนะครับชื่อ CoNela สามารถไป search หากันได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่มัน โค้งในตำนานนี่ว่าก็คือ โอ้โห คือแรงม้ามันน้อยแล้วผมแบบปกติขับแต่รถแรงม้า500 600 700แล้วมาขับแรงม้า200 300มันแบบ มันรู้สึกว่ามันอืดๆยังไงไม่รู้อะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้มันก็เล่นได้อยู่แต่มันไม่คุ้นไง ต้องใช้เวลาปรับตัวสักนิดนึง คือตอนแรกเนี่ยมันไม่ดีขนาดนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นผมนะตอนที่ยังไม่จูนหรือว่าตอนที่ผมเนี่ย จูนไว้เมื่อก่อน คือผมจูนไว้เมื่อก่อนกับผมจูนตอนนี้นี่คือมันต่างกันมากครับ เมื่อก่อนผมจูนไว้เนี่ยโอ้โหห่วยแตกชิบหาย คือถ้าไม่มีคนขอมาเรียกร้องให้พี่มาทำคลิปนี้พี่ก็คงไม่ได้จับมันเลย นะครับ ก็มีน้องขอมาบอกให้พี่เนี่ยเอารถคันนี้มาทำหน่อยพี่ก็เลยทำการ set up เซตจูนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะไม่ดีหรอกนะ ก็พี่ไม่ได้ว่าของพี่ดีหรอก แต่ก็ เป็น
Got it.
หัวร้อนแล้ว มันอืดได้ใจจริงๆ อืดได้ใจจริงๆเลยวะ ว่าจะลองเอาสักคะแนน R1 หน่อยก็ไม่ได้แล้วท่านผู้ชม โอเคผมจะพยายาม drift ให้สวยที่สุดนะครับ ก็วันนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่นะเพราะว่า เป็นมึนๆยังไงไม่รู้อะเหมือนจะติดโควิดแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอย่าตกใจท่านผู้ชมอย่าตกใจผมพูดเล่นผมพูดเล่น อ๋อยังที่ถ้าไปเสียคูณ5เมื่อกี้อาจจะได้คะแนนเกือบ R1 เลยนะ ทำไปเล่นไปนะ AE 86 โอเคท่านผู้ชม ด่านนี้ทำได้คะแนน R10,000 R <laughs> 54,000 นะครับอ๋อเยอะอยู่เอาเรื่องอยู่โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนยางสักนิดนึง โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันด่านต่อไปเลยครับเอา AE 86 มาทั้งทีเราไม่ควรจะพลาด drift ด่านอากินะนะครับ โอเคท่านผู้ชมมาก็ไม่รู้ว่าจะ drift ได้ดีหรือเปล่านะครับก็ เต็มที่ที่สุดแล้วนะ คือรถมันจะอืดไปไหนวะเนี่ย AE 86 drift ลงเขาอากินะโอ้โหท่านผู้ชมก็ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับนี่ผมมาทำเพื่อท่านผู้ชมเลยนะเนี่ย คือไม่แน่จริงเนี่ยผมไม่อยากเอามา drift ด่านเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าช่วงล่างไม่ดี <laughs> ช่วงล่างไม่ดี ช่วงล่างไม่ดีผมไม่อยากเอาจะมา drift เท่าไหร่เพราะว่ากลัวพลาด โอ้โห เนียนกริบ อะไรจะเทพขนาดนั้น โอ้ยท่านผู้ชม เนียนไป เนียนไปโอ้โห เนียนกว่านี้ก็ขาขาวเลยแหละครับ พูดเองขำเองอะไรวะเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมเนียนๆไปแม่มันเหมาะกับด่านนี้จริงๆรถคันนี้อะไรมันสุดยอดปานนั้น คือผมจะบอกท่านผู้ชมว่าผมเนี่ยจะไม่ พยายามเน้นคะแนนนะครับผมจะพยายามเน้น drift ให้สวยซะมากกว่า เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในรายการ drift ชิวๆนั่นเอง ท่านผู้ชม เข้าโค้งดีมากว่ะ ถ้าใส่เกียร์5เนี่ยจะอืดเลยนะ โอ้โหเกือบชนมีเสี่ยวนิดนึง เบาได้เบาไอ้น้อง สวยๆไป แม็กวอร์ดในตำนานก็มา เป็นไงโอ้โห ยังรอครับ รอจริงเนียนๆไปครับโอ้แม่เหมาะกับด่านนี้จริงๆว่ะมัน drift มัน drift ง่ายอยู่นะ เอ้ย เอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย โอ้เมื่อกี้ผมพลาดว่ะ คือผมสับเกียร์ไม่ทันเมื่อกี้แล้วก็ลืมดึงเบรกมือ ไม่เป็นไรครับ ชิวๆไป มาได้สวยเลยนะ เกือบดีและเกือบดีตานี้ ถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ได้คะแนนมา 32,000 ก็สุดยอดครับดีดีมากๆคือผมเนี่ยแทบจะไม่ชนเลยนะถ้าผมตั้งใจเล่นจริงๆก็อาจจะไม่ชนเลยก็ได้อันนี้คือผมต้องพูดไปด้วยนะครับบรรยายไปด้วยก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญแล้วครับด่านต่อมานะครับเป็นด่าน parking ด่านที่7นะครับก็ด่านนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะยังเล่นไม่เก่งก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมา drift ด่านนี้ให้ท่านผู้ชมดูเผื่อจะเป็นแนวทางในการ drift นะครับ ว่า drift ลายไหนมันถึงจะ drift ได้ drift ง่าย ก็ตอนนี้ผมพูดไปเล่นไป <laughs> ก็งงชิบหายเลยวะ สวยๆท่านผู้ชมโอ้โหมันหล่อซึ่งจริงๆ ae86 ก็ด่านนี้เนี่ยได้คะแนน R1 ง่ายมากๆเลยนะ เกียร์5ไม่ไหวว่ะอืดนิดนึงต้องลงเกียร์4เนียนๆไป สุดยอดครับ ไม่ได้หมายถึงรถนะหมายถึงคนขับ แม่พูดชมตัวเองก็เป็นกู โอ้โหท่านผู้ชมดูดิเนียนกริบเลย เฮ้ยใครบอกว่า AE ดีไม่ดีนะ แต่ผมตบให้คว่ำเลย รอหยอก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  <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมมันดิฟสนุกอยู่ เดี๋ยวมันเสียอย่างเดียวขึ้นเกียร์ยิ่งขึ้นเกียร์ยิ่งอืด ถ้าเปลี่ยนเครื่องได้ผมบอกว่ารถคันนี้นี่สุดเอาเรื่องอยู่นะ ด้วยทรงรถที่มันแบบ ทรงมันเข้ากับการ drift ซะเหลือเกิน อันนี้ก็เบาๆฮะไม่ต้องไปวือหวาไม่ต้องไป backboard ไม่ต้องไปทำอะไร เราจะเสียคูณ5เอา โอเคท่านผู้ชมโอ้โห ด่านนี้แทบไม่ชนเลยหรือว่าไม่ชนเรียกว่าไม่ชนก็ได้ด่านนี้คือเนียนมาก ดีมากชอบมาก กดไลค์มากๆโอเคครับท่านผู้ชมครับมาครับด่านต่อมามีชื่อว่า Pacific Hill ด่านที่5นะครับ อันนี้ก็ด่านทางงูเลื้อยในตำนานอีกแล้ว <laughs> รู้สึกว่าผมเล่นด่านไหนมันจะโค้งในตำนานเยอะชิบหาย นี่ก็เป็นสุดยอดโค้งในตำนานเลยนี่ โอ้โห สุดยอดท่านผู้ชม ตรงนี้เบาได้เบาเบาได้เบาไอ้น้องเฮ้ยผมมองไม่เห็นทางโอ้ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับอาจจะมีชนนิดนึงไม่เป็นไรเราให้อภัยกันได้นะครับท่านผู้ชม ผมมองไม่เห็นทางเมื่อกี้นะ เนียนๆไป โอ้โหสะบัดขวาจังหวะนี้ เบาได้เบาไอ้น้องโอ้โหเกือบชน นิดเดียวนิดเดียวเมื่อกี้นิดเดียวจริงๆคือเมื่อกี้ถ้าไม่เหยียบเบรกนี่อาจจะชนได้คือผมใช้เทคนิคเหยียบเบรกเอานะครับอย่าไปดึงเบรกมือนะ ถ้าดึงเบรกมือนี่รถมันจะไหลไปชนเราให้เหยียบเบรกแทน นะครับเบรกเท้านะเบรกส้นตีนนะ ขี่โค้งนี้ก็ สวยๆไป โอ้โหเนียนกริบเนียนกริบ โอ้ยดีดีทุกด่านเลยว่ะ แต่ข้อเสียมันคือมันแรงม้ามันน้อยเฉยๆนะครับ ถ้าเปลี่ยนเครื่องได้เนี่ยเป็น6สูบเนี่ย โอ้โหผมว่าแบบ แข่งกับ S14 S15 ได้สบายเลย โอ้ยเอาเรื่องอยู่คุณผู้ชม ดีจริงๆมันดีดีจริงช่วงล่างมันดีดีจริงๆนะ ก็ถ้าไม่รู้ถ้าวิ่งด้วยความเร็วสัก100-200แล้ว drift เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะ control อยู่หรือเปล่านะครับมันก็ต้องอาจจะไปทำการเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับมาครับท่านผู้ชมครับด่านต่อมามีชื่อว่า Ace t o ด่านที่6โอ้โห ไม่ได้เล่นด่านนี้นานเริ่มเกมมาเกือบชน หุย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  ก็อาจจะมีผิดพลาดหน่อยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ คือด่านนี้ไม่ได้เล่นมาน่าจะประมาณเดือน2 เดือนแล้วมั้ง มันอยู่ในสนามนี้แหละมันเป็นอันของสนามนี่แหละแต่ผมเคยซื้อไปแล้วแต่ทำไมไม่เห็นว่ามันจะปลดล็อกกันเลย มันปลดล็อกอยู่ด่านเดียวเนี่ย อะไรวะ โอ้โหคุณผู้ชม คือมันเนียนจริงๆนะ คือไม่คิดว่ารถระดับหนึ่งจะ drift ได้ดีขนาดนี้เลยซ้ำ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะช่วงล่างมั้งคนเซ็ตช่วงล่างดีมันก็ drift ดีใช่ไหมครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ตามนั้น <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหมันเนียนจริงๆ ไอ้สะบัด ไม่ได้หวัง R1 อยู่แล้ว โอ้โห 18,000 สุดยอดครับสุดยอดจริงๆรถ tier หนึ่งเนี่ย drift ได้ดีขนาดนี้เนี่ยผมแนะนำให้ท่านผู้ชมซื้อช่วงล่างของ CoNela เลยนะครับช่วงล่าง CoNela ซื้อไปเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ drift ชิวๆในวันนี้สำหรับเจ้ารถ Toyota ae86 ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่าต้องขอโทษขออภัยในคำพูดคำจาที่ผมพูดไม่สุภาพกับท่านผู้ชมด้วยนะครับก็มันเป็นการแสดงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมก็อย่าเข้าใจผิดนะครับก็สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะผู้ชมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอผมก็ช่วยฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับผมก็ผมขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับก็ใครอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ